วันหนึ่ง ซินเดอเรลล่าสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆในมุมร้างของป่า เมื่อเธอเดินเข้าไปใกล้ เธอก็เห็นไข่ยักษ์ที่กำลังจะฟักตัวออกมา ฮะ ข้าไม่เคยเห็นไข่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย ซินเดอเรลล่าเดินสำรวจรอบๆไข่เพื่อดูว่ามีเจ้าของหรือไม่ แต่ทว่าแถวนั้นไม่มีใครอยู่เลย นี่ต้องไม่ใช่ไข่ไก่แน่ๆ แล้วก็ดูไม่น่าจะใช่ไข่นกด้วย ทันใดนั่นเอง ซินเดอเรลล่าได้ยินเสียงร้าว ด้านบนของไข่เริ่มแตกออก และเปลือกไข่ก็ร่วงหล่นลงไปที่พื้น เมื่อซินเดอเรลล่ามองเข้าไปด้านในของไข่ จู่ๆลูกไดโนเสาร์ก็โผล่ออกมา <gasps> นี่คือไดโนเสาร์นี่นา ลูกไดโนเสาร์ ลูกไดโนเสาร์จ้องซินเดอเรลล่าด้วยความสงสัย ถึงแม้ว่าซินเดอเรลล่าจะรู้สึกกล้ากล้ากลัวกลัวเธอก็ยื่นมือไปหาเขาอย่างนุ่มนวล ลูกไดโนเสาร์ตัวน้อยใช้หัวสัมผัสกับมือซินเดอเรลล่าและเรียกร้องความรักจากเธอ โอ้โห <laughs> น่ารักจังเลย จากนั้นเขาก็กระโดดออกมาจากเปลือกไข่ และเริ่มกัดกินพืชตรงหน้าเขา ลูกไดโนเสาร์ ข้าไม่รู้ว่าเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหรือเพื่อเหตุใด แต่ข้าต้องพาเจ้าไปหาแม่เจ้าให้ได้ ในขณะเดียวกัน นกฮูกส่งสารของแม่มดร้ายสีนาคเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้น และรีบบินหนีไปทันที เขารีบมุ่งหน้าไปหาสีนาซึ่งกำลังร่ายคาถาอยู่เหนือหม้อต้มยา นกฮูกบินไปเกาะบนไหล่ของนาง และกระซิบกระซาบเล่าทุกอย่างให้ฟัง ฮ่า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  ข้าไม่อยากเชื่อเลยจริงๆ ไดโนเสาร์เนี่ยนะ แถมอยู่กับซินเดอเรลล่าอีก ข้าต้องใช้ฟันไดโนเสาร์เจ้านกฮูกเข้าใจไหม ถ้าได้ฟันมาข้าก็จะปรุงน้ำยาอมตะได้ <laughs> Cinderella และลูกไดโนเสาร์ออกเดินทางไปยังวัง ในขณะที่ซีน่าเริ่มวางแผนจับตัวไดโนเสาร์ ถ้าข้าพาเจ้าเข้าวังตอนนี้เลย เจ้าว่าทุกคนจะหวาดกลัวเกินไปไหมนะ ลูกไดโนเสาร์นั้นน่ารักน่าชังก็จริงอยู่ แต่ว่าเขาหิวโหยตลอดเวลา เขาเขมือบพืชทุกชนิดที่เห็นได้ในคราวเดียว และค่อยๆตัวใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห เจ้าโตเร็วไปหน่อยแล้วมั้งเนี่ยฮะ ขืนเป็นเช่นนี้ต่อไปคงไม่เหลือพืชหรือผลไม้ใดๆในป่าแล้ว ลูกไดโนเสาร์วิ่งเข้าไปอยู่ใต้ต้นแอปเปิลที่เห็น และเริ่มเขย่าต้นไม้ด้วยพละกำลังทั้งหมดที่มี พอลูกไดโนเสาร์กินแอปเปิลแล้วเขาก็ตัวใหญ่ขึ้นไปอีก ตอนนี้เขามีขนาดใหญ่เกือบ2 เท่าของซินเดอเรลล่าแล้ว โอ้ ข้าไปขอให้ไลอาเบลช่วยดีกว่า ในขณะที่เจ้าไดโนเสาร์ยังคงกินแอปเปิลต่อไป ซินเดอเรลล่าก็รีบวิ่งไปยังต้นเฮเซลนัทที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนักและใช้มือสัมผัสลำต้นเพื่อเรียกนางฟ้าใจดี ไลอาเบล ไลอาเบลได้โปรดปรากฏตัวด้วยเถิด รอบกายซินเดอเรลล่าก็เปล่งแสงสว่างและไลอาเบลก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเธอไลอาเบลข้าต้องการให้ท่านช่วย ได้สิซินเดอเรลล่าเจ้าต้องการให้ข้าช่วยเรื่องอะไรล่ะ ซินเดอเรลล่าชี้ไปยังไดโนเสาร์ที่อยู่ข้างหน้าเมื่อเห็นดังนั้นไลอาเบลก็ประหลาดใจมากไม่นะเราต้องส่งไดโนเสาร์ตัวนี้กลับไปยังห้วงเวลาของเขา ไปยังยุคไดโนเสาร์ ยุคไดโนเสาร์เหรอ มิฉะนั้นเขาก็จะเติบโตต่อไปเรื่อยอย่างรวดเร็วเกินควบคุม เราต้องปกป้องเขาจากผู้ที่ต้องการทำร้ายเขา แต่เราจะส่งเขากลับไปยังยุคของเขาได้ยังไง นางฟ้าใจดีไลอาเบลโบกไม้กายสิทธิ์ทวนเข็มนาฬิกา3 ครั้ง จากนั้นช่องทางกาลเวลาจึงเปิดออกตรงกลางป่า ซินเดอเรลล่าพยายามใช้แอปเปิลล่อให้ไดโนเสาร์เดินเข้าไปยังช่องทางนั้น ข้าเปิดช่องทางกาลเวลาได้ในระยะหนึ่งเท่านั้น ซินเดอเรลล่าเจ้าต้องรีบแล้ว แต่ณตอนนั้นเองสีหน้าปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าซินเดอเรลล่านางอยู่ในลูกบอลเวทมนต์
หยุดนะ ไดโนเสาร์ต้องมากับข้า
ฮะ ไม่ แม่มดร้ายอย่างเจ้าออกไปห่างๆเขาเลย ซินเดอเรลล่ายังคงพยายามให้เจ้าไดโนเสาร์เข้าไปใกล้ช่องกาลเวลาโดยใช้แอปเปิลล่อ สีหน้าผูกเชือกไว้รอบมือ และเหวี่ยงเชือกไปคล้องหางไดโนเสาร์ไว้ อีกทางหนึ่งนกฮูกก็เข้าจู่โจมไลอาเบลและฉกไม้กายสิทธิ์ไป ไม่นะเอาคืนมานะ ไม่งั้นช่องทางแห่งกาลเวลาจะปิดตลอดกาล นกฮูกไม่สนใจไลอาเบลและนำไม้กายสิทธิ์ไปวางไว้ในมือซีน่า
<laughs> จะทำยังไงดีล่ะทีนี้
ซีน่าทั้งพยายามดึงไดโนเสาร์เข้ามาหาตัวเองด้วยเชือกวิเศษพร้อมทั้งพยายามปิดช่องกาลเวลาด้วยไม้กายสิทธิ์ของไลอาเบล อย่าไปนะไดโนเสาร์หยุดนะโอ๊ยไม่รอดแน่เลย เมื่อไดโนเสาร์เข้าไปใกล้ซีน่ามากขึ้นทีละก้าวจู่ๆก็มีเสียงประหลาดดังกึกก้องออกมาจากด้านในช่องกาลเวลา ฮะ เสียงประหลาดอะไรกัน
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอีก เสียงนั่นมาจากไหนกัน
มันคือเพลงไดโนเสาร์ แม่ไดโนเสาร์ร้องเพลงนี้เพื่อเรียกลูกๆไดโนเสาร์ เสียงนี้มาจากอีกด้านของช่องกาลเวลา เมื่อลูกไดโนเสาร์ได้ยินเสียงของแม่ เขาก็รีบวิ่งไปยังช่องกาลเวลา สีหน้าที่ตัวผูกติดอยู่กับเขาจึงถูกลากไปด้วย
โอ้หยุดนะจะวิ่งไปไหนเจ้าไดโนเสาร์
เมื่อนั้นเองแม่มดใจร้ายสีหน้าหลุดผ่านช่องกาลเวลาที่กำลังจะปิด เข้าไปยังยุคไดโนเสาร์ ซินเดอเรลล่ากับไลอาเบลได้แต่ยืนจ้องนางโดยไม่รู้ว่าควรทำยังไงดีสำเร็จแล้วในที่สุดลูกไดโนเสาร์ก็ได้กลับบ้านแล้ว แถมยังไม่ได้กลับไปตัวคนเดียวด้วย <laughs> เมื่อสีหน้าพบว่าตนเองมาโผล่ในยุคไดโนเสาร์ตอนแรกนางก็ตื่นเต้นดีใจ เพราะนางเห็นฟันไดโนเสาร์เต็มไปหมด
ฮะฟันไดโนเสาร์อยู่นี่เอง <laughs> รอข้าก่อนนะคาถาอมตะ
แต่นางไม่รู้วิธีเดินทางกลับ เพราะช่องทางกาลเวลาได้ปิดตัวลงแล้ว
โอ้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 ข้าจะกลับไปยังไงล่ะทีนี้ โอ้ไม่นะ ช่วยด้วยเวทมนต์ข้าใช้การที่นี่ไม่ได้ ไม่ได้เลย
พอสีหน้าเห็นว่าแม่ไดโนเสาร์กำลังเดินเข้ามาหานางก็เผ่นหนีด้วยความหวาดกลัว
โอ้ไม่พ้นโอ้ยข้าไม่อยากได้ฟันแล้วไม่เอาแล้ว
ลูกไดโนเสาร์เดินทางกลับไปยังยุคไดโนเสาร์ ไลอาเบลเดินทางกลับไปยังดินแดนนางฟ้า ส่วนซินเดอเรลล่าก็เดินทางกลับไปยังวัง ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่ตนเองรัก
Addis Ababa.